ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ หนึ่งเดียวอาเซียนทีมแรกของเอเชียยกระดับสู่ระดับโลก โดยกันที่ทางยะโฮดารุนทักซิมนะฮะทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียลีกซุปเปอร์ลีกสัญญาเป็น partner กับทางยูนิเซฟองค์กรเพื่อการกุศลชื่อดังของโลก เมื่อทางยูนิเซฟคือองค์กรชื่อดังของโลกเป็นผู้นำส่งเสริมการป้องกันสิทธิเด็กมีสาขาถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะฮะ เป็น partner กับทางสโมสรกีฬาชื่อดังมากมาย ซึ่งทางยะโฮดารุนทักซิม อดีตต้นสังกัดของเตียโก้หลุยส์ซานโต กลายเป็นสโมสรล่าสุดที่สัญญากับทางยูนิเซฟ และก็เป็นทีมแรกของทวีปเอเชียกันอีกด้วย โดยกันนี้สำหรับก่อนหน้านี้ยูนิเซฟคนนี้ได้เซ็นสัญญากับสโมสรฟุตบอลชื่อดังอย่างบาร์เซโลนาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทางโอลิมปิกอสนั่นเอง โอ้โห เป็นว่างานนี้ทีมยะโฮดารุนทักซิมนะฮะ เป็นทีมจากหนึ่งเดียวของอาเซียน และก็เป็นทีมแรกของเอเชีย สู่ระดับโลกแล้วในครั้งนี้ ถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ คำพูดส่งท้ายจากโค้ชประตูซัปโปโรให้กับทางเจ้าตองกวิน โดยงานนี้เป็นที่น่าเสียดายสำหรับเจ้าตองกวินธรรมชนันนะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทยที่ไม่มีโอกาสได้ลงเฝ้าเสาในบอลเจลีกให้กับทางฮอกไกโดคอนซาเลซัปโปโรแม้แต่นัดเดียว โดยได้ลงเล่นเฉพาะบอลถ้วยศึกลูวันคัพเท่านั้น ก่อนจะบินกลับเมืองไทยในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ซึ่งทางโค้ชผู้รักษาประตูของทางซัปโปโรนั้นที่ชื่อว่าอากาอิเกะซึ่งได้ฝึกตองกวินมาตลอดทั้งซีซั่นนี้ได้นัดกินข้าวเลี้ยงส่งเจ้าตอง พร้อมกับได้มีการพูดคุยกันแบบเปิดอกนะฮะ โดยโค้ชประตูซัปโปโรนั้นได้ยอมรับว่าเสียดายกับเจ้าตอง ที่ไม่มีโอกาสได้ลงเล่นในลีก ทั้งที่มีความพร้อมเต็มที่แล้ว โดยจุดอ่อนที่ทำให้เจ้าตองคนนี้ได้พลาดในการลงเฝ้าเสา ในฐานะตัวจริงนั้นโค้ชประตูซัปโปโรได้บอกกับเจ้าตองมาว่าจริงๆแล้วต้องถือว่าตองคนนี้พร้อมแล้วสำหรับการลงเล่นในเจลีก การใช้เท้าที่เป็นจุดบอดมีการพัฒนาขึ้นจนสามารถลงเล่นได้แล้ว เพียงแต่โค้ชมิชามองว่าซีเนโกะเล่นลูกเท้าได้ชัวร์กว่าเท่านั้นเอง อย่างไรก็ดีโค้ชประตูรายนี้ได้บอกกับทางเจ้าตองมาว่าการกลับไปไทยในครั้งนี้ไม่ว่าจะได้ไปเล่นทีมไหนเจ้าตองก็จะช่วยยกระดับในการต่อบอลให้กับทีมต้นสังกัดใหม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฟุตบอลสมัยใหม่นั้นจะต้องพึ่งการออกบอลโดยใช้เท้าจากผู้รักษาประตู และเจ้าตองนั้นจะช่วยทีมได้เยอะมากเลยนะฮะ แต่ก็ยืนยันมาว่าถ้าจะได้กลับมาเจลีกกันอีกครั้ง เจ้าตองคนนี้ก็พร้อมอย่างแน่นอนอยู่แล้ว กับการกลับมาเล่นเป็นตัวจริงนั่นเองครับ ใครแฟนเจ้าตองคนนี้ก็ไปติดตามเขา และก็ไปเชียร์เขากันได้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับเขี้ยวสมุทรเปิดเลกสองด้วยฟอร์มสุดฮอตนำทัพทีมยอดเยี่ยมศึกไทยลีกเกมที่สิบหก โดยกันนี้ด้วยผลงาน หก ประตูที่ยิงได้ในเกมกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี ส่งผลให้ทางแข้งสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะฮะเรียงหน้าติดทีมยอดเยี่ยมไทยลีกเกมที่สิบหกและก็เป็นการประเดิมสนามในเลกที่สองนี้ได้อย่างร้อนแรงเป็นอย่างมากมาย โดยเรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้างนะฮะเริ่มจากนะผมหนึ่งผู้รักษาประตูสมพรยศของทาง เอส ซี จี เมืองทองถึงแม้ว่าในเกมกับทางแข้งเทพทรูแบงคอกนั้นสมพรยศจะเสียถึงสองประตูแต่ถ้าว่าการที่ทาง เอส ซี จี เมืองทองเก็บหนึ่งแต้มออกจากทีมทรูสเตเดียมก็ต้องชื่นชมเจ้าต้นนะฮะที่สามารถช่วยเซฟประตูจังหวะสำคัญเอาไว้ได้หลายต่อหลายครั้งในเกมในครั้งนี้ เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นกองหลังอาริสซาริโฟวิชนะฮะของทางสมุทรปราการซิตี้ ถึงจะเสียไปสามประตูแต่ทางอลิสคนนี้ก็ยังโชว์ผลงานได้โดดเด่นไม่น้อยกับจังหวะที่ต้องบู๊กับแนวรุกของทางสิงห์เจ้าท่าที่มีความอันตรายทุกคนถึงกันนั้นนะฮะประกันหลังชาวสโลเวเนียคนนี้ก็สามารถป้องกันจังหวะอันตรายได้หลายครั้งก่อนจบเกมด้วยการมีชื่อเป็นผู้ทำประตูได้อีกด้วยครับ ต่อมาก็จะเป็นกองหลังสุทธินันท์พุกหอมของทางตราด เอฟ ซี อดีตประกันหลังทีมชาติไทยโชว์ผลงานที่โดดเด่นเป็นอย่างมากมายในเกมรับกับของทางตราด เอฟ ซี คอยดักลูกกลางอากาศที่เจ้าถิ่นนั้นพยายามโยนเข้าเขตโทษนะฮะเพื่อจะลุ้นทางประตูตีเสมอที่โหมเข้าใส่แบบพายุเลยแต่ทว่าเจ้าเอ็มนั้นก็ยังปกป้องเอาไว้ได้อยู่ตลอดทั้งเกมส่งผลให้ช้างขาวเจ้าก่อบุกมาเก็บชัยชนะและก็คลีนชีทไปได้ในท้ายที่สุดนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นกองกลางเจริญศักดิ์มงกรของทางสมุทรปราการซิตี้ โดยเจ้าเท่เกมนี้มาด้วยฟอร์มอันร้อนแรงนะฮะที่ทางสิงห์เจ้าท่าเกินจะต้านทานไหวโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเป็นอย่างยิ่งก่อนจะซัดหนึ่งประตูสุดสวยและทำอีกสองแอสซิสต์เรียกได้ว่าเป็นคีย์แมนพาทัพเขี้ยวสมุทรนั้นเปิดบ้านยำใหญ่ใส่การท่าเรือไปหกต่อสามเป็นชัยชนะนัดที่สี่ติดต่อกันเลยก็ว่าได้ ต่อมาก็จะเป็นกองกลางพีรดลธรรมรัศมีของทางสมุทรปราการซิตี้ กัปตันทีมเขี้ยวสมุทรนัดนี้เป็นขุมกำลังสำคัญของทั้งจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเกมรับที่คอยถอยลงมาวิ่งไล่ช่วยตัดบอลทำแข้งทีมเยือนอย่างการท่าเรือนั้นเล่นค่อนข้างจะลำบากนะฮะอีกทั้งการเชื่อมเกมขึ้นหน้าออกปีกประสานงานคู่กับทางยูโตะโอโนะคุมเกมแดนกลางอย่างแน่นต้องบอกว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียวพร้อมกับยิงไปหนึ่งประตูจากลูกจุดโทษและก็หนึ่งแอสซิสต์ ช่วยสมุทรปราการซิตี้เปิดรังทุบสิงห์เจ้าท่าไปหกต่อสามนั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นกองกลางสุมัญญาปุริสายของทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยเจ้าตั๊กยังคงทำผลงานได้ดีนะฮะมีจังหวะกระจายบอลทำเกมรุกได้สวยงามหลายครั้งก่อนที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าตัวจะมายิงประตูสำคัญให้กับทีมออกนำประจวบไปหนึ่งต่อศูนย์ในช่วงท้ายครึ่งแรกทำให้ทาง บี จี เล่นยังง่ายขึ้นและก็ปิดด้วยการมีส่วนร่วมเป็นประตูที่สองที่ทางสุมัญญานั้นจ่ายบอลทะลุช่องเข้าเขตโทษให้กับทางเจนรบเรียกจุดโทษให้กับทีมก่อนที่คาโดโซจะสังหารไปไม่พลาดนะฮะ ต่อมาก็จะเป็นกองกลางพรปีชาจารุนัยของทางตราด เอฟ ซี กัปตันจอมขยันของทางตราด เอฟ ซี ที่เกมนี้ มีบทบาทในตลอด เก้าสิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นจังหวะบุกที่คอยหาช่องทำทางให้กับเพื่อน บวกกับมีจังหวะใช้ทักษะเฉพาะตัว พาบอลเข้าสู่แดนอันตรายได้อยู่หลายครั้ง ด้านเกมมิดฟิลด์ตัวเก๋าวัยคนนี้ก็สามารถถอยตนเองลงมาตัดจังหวะเกมรุกของทัพมังกรโล่เงินอยู่เสมอ ก่อนจะกลายเป็นฮีโร่ซัดประตูชัยนะฮะ ช่วยช้างขาวเจ้าเกาะบุกเก็บ สาม แต้มเต็ม พร้อมเก็บคลีนชีทถึงถิ่นโปลิศเทโร เอฟ ซี กันเลยทีเดียว ต่อมาก็จะเป็นกองกลางจักรพันธ์แก้วพรหมของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด การถูกดันขึ้นมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกมากขึ้นนั้นทำให้เจ้าโน้ตโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แบบต่อเนื่องและเกมนี้ก็สามารถทำประตูได้อีกครั้ง จากจังหวะสอดตัวมามงบอลจังหวะสองแบบสุดสวย แถมยังมีโอกาสสร้างสรรค์เกม และก็มีจังหวะจบสกอร์อยู่หลายครั้ง ก่อนช่วยทีมบุกชนะชลบุรี เอฟ ซี ไป สองต่อศูนย์ นั่นเอง คนต่อมาก็จะเป็นกองหน้าสิทธิโชคกันหนูของทางราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในเกมกับทางสุโขทัย เอฟ ซี นั้นเจ้าไอคนนี้กองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีทำผลงานได้โดดเด่นเป็นอย่างมากมาย ทั้งเกมรุกและก็จังหวะลงช่วยทีมเล่นเกมรับก็ทำไม่ดี แถมทำคนเดียว สอง ประตูช่วยทางราชบุรีมิตรผล เปิดรังเอาชนะทัพค้างคาวไฟไป สามต่อหนึ่ง ต่อมาคนสุดท้ายก็จะเป็นกองหน้าซามูเอลโรชากอนซาเวสของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดตัวได้อย่างน่าประทับใจมากเลยนะผมสำหรับโรชาคนนี้ที่ประเดิมลงสนามกับทางบุรีรัมย์นัดแรก พร้อมกับทำหนึ่งประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นอกจากนั้นฟอร์มโดยรวมก็ถือว่ายอดเยี่ยม เข้ามาแก้ไขปัญหาการจบสกอร์ที่ปราสาทสายฟ้าขาดหายไปเมื่อช่วงเลกแรกนั่นเอง นี่ก็เป็นการพูดถึง สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้ ถือว่าแต่ละคนนั้นมีดีกรีที่ไม่ธรรมดา เล่นด้วยใจ ทำด้วยความสามารถ และก็สู้ด้วยฟอร์มที่มีอยู่นั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เชียงรายเตรียมเปิดตัวโชจีฮุนแข้งโสมขาวเข้ามาเสริมทัพ โดยกวางซงสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะฮะได้โชจีฮุนกองกลางเกาหลีใต้จากทางกังวอน เอฟ ซี มาเสริมทัพแทนการจากไปของอียองแรหลังเคยมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ สำหรับทางโชจีฮุนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เคยรับใช้ชาติในชุด ยู สิบเก้า ปี เมื่อปี คศ สองพันแปด โอลิมปิก เมื่อปี สองพันเก้า ยู ยี่สิบ คศ สองพันสิบ ส่วนระดับสโมสรนั้นเคยเล่นให้กับทางซูวอนซัมซุงบรูวิง และก็ซังจูซังบูนะฮะของทหารบกของเกาหลีใต้ และล่าสุดนั้นก็เล่นกับทางกังวอน เอฟ ซี ในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี้นั่นเองครับ โอ้โหนะผมเป็นว่างานนี้เราจะได้เห็นทางเชียงรายนั้นเตรียมเปิดตัวโชจีฮุนนะฮะแข้งสมขาวเข้ามาเสริมทัพอีกครั้งในตลาดช่วงเดือนมกราคมนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ โค้ชวอลลั่นสุโขทัยทำงานหนักต่อเนื่องเพื่อเป้าหมาย top six ให้จงได้ โดยกันที่ทางโค้ชวอลวรวุฒิวังสวัสดิ์ผู้ช่วยกุนซือใหญ่ของทีมค้างคาวไฟสุโขทัย เอฟ ซี ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมที่บุกไปพ่ายราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เป็นต่อสามเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ซึ่งเป็นการพ่ายนัดที่สี่ติดต่อกันในลีก โดยทีมงานไม่นิ่งนอนใจพยายามที่จะแก้ไขอยู่ตลอดเวลานะฮะ โดยเฉพาะแนวรับที่ยังคงเสียประตูง่ายอยู่ เชื่อกันว่าหลังปีใหม่นี้จะได้นักเตะที่หายเจ็บและก็ผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา คงทำให้สถานการณ์ของทีมนั้นดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขณะที่เป้าหมายของทีมงานยังคงพยายามทำงานอย่างหนักนะฮะ เพื่อที่จะจบตามที่บอร์ดบริหารวางเป้าหมายเอาไว้ คือ top six ซึ่งเชื่อมาว่ายังมีโอกาสที่จะทำให้ได้อยู่นะฮะ เพราะยังมีอีกหลายเกมในช่วงเลกที่สองนี้ ซึ่งทุกคนจะพยายามทำงานอย่างหนักเพื่อให้ทีมมีผลงานที่ดีกลับมาให้จงได้ อยากให้แฟนบอลชาวสุโขทัยนั้นช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราทุกคนในทีมด้วยนะครับ สำหรับทางทัพค้างคาวไฟนะฮะ สุโขทัย เอฟ ซี นั้น หลังจบเกมไทยลีกนัดล่าสุด รั้งอยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนน สิบหก นัดที่ลงไปนั้นมีทั้งหมด ยี่สิบ แต้ม ตามหลังอันดับที่ หก สมุทรปราการซิตี้ ที่ลงเล่นทั้งหมด สิบห้า นัด อยู่เพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้น และจะมีโปรแกรมลงสนามไทยลีกนัดต่อไป ในวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม บุกไปเยือนการท่าเรือ เอฟ ซี จะเตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ ใครแฟนพวกเขาจะติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะ งานนี้สนุกอย่างแน่นอนครับ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ ครั้งฟุตบอลไทยครับ